สวัสดีค่ะ คลิปนี้สอนทำสายคล้องแมสนะคะ สายคล้องแมสลูกปัดเป็นลายดอกไม้น่ารักน่ารักค่ะ ทำง่ายค่ะ ลูกปัดก็แล้วแต่เราชอบสีอะไรก็จับมาใส่ได้เลยนะคะ อันนี้จะใช้สี่มิลนะคะ ใช้ไซส์เดียวเลยค่ะ เป็นไซส์สี่มิลนะคะ ตะขอก้ามปูแล้วก็ตัว stopper เอ็นนะคะ เบอร์สามสิบ ความยาวของเอ็นก็ประมาณสักหนึ่งร้อยเซนถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเซนนะคะ แล้วก็ใส่ตัว stopper ค่ะ ตัว stopper เราจะร้อยไปกับเอ็นทั้งสองเส้นนะคะ ดึงลงมาค่ะ ให้เอ็นเส้นหนึ่งสั้นเส้นหนึ่งยาวนะคะ แบบนี้ค่ะ จากนั้นให้เราบีบตัว stopper ให้แน่นๆนะคะ บีบให้ล็อกเอ็นกับตะขอเอาไว้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ร้อยลูกปัดลงไปเจ็ดเม็ดค่ะ จากนั้นก็ใส่ชมพูสี่เม็ดค่ะ เหลืองหนึ่งเม็ด แล้วก็ร้อยลงไปที่เม็ดแรกสีชมพูตรงที่วงกลมนี้นะคะ ร้อยลงไปตามลูกศรชี้เลยค่ะ จากนั้นก็ใส่ชมพูสามเม็ดนะคะ สามเม็ดร้อยขึ้นไปที่เม็ดที่วงกลมไว้นะคะ ร้อยขึ้นตามลูกศรชี้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่ลูกปัดสีขาวแปดเม็ดค่ะ แล้วก็ใส่ชมพูอีกสี่เม็ด เหลืองหนึ่งเม็ดนะคะ แล้วก็ร้อยลงมาค่ะ ร้อยที่เม็ดที่วงกลมไว้นะคะ ตามลูกศรชี้นะคะ ร้อยลง เรากำลังจะทำดอกไม้ดอกที่สองค่ะ วิธีทำดอกไม้ทุกดอกทำเหมือนกันนะคะ ร้อยขึ้นไปเม็ดที่วงกลมสีแดงเอาไว้ค่ะ วิธีทำเหมือนกันเลยนะคะ เอ็นสั้นๆเส้นนี้นะคะ เราร้อยเก็บเอ็นก่อนค่ะ ร้อยซิกแซกไปมาตรงดอกไม้สีชมพูนี่ค่ะ แล้วก็ตัดทิ้งนะคะ เราขึ้นดอกไม้ดอกที่สองมาแล้วนะคะ ต่อไปตรงกลางเราก็ใส่ลูกปัดสีขาวเว้นไปค่ะ แล้วก็ใส่ชมพูสีเหลืองหนึ่งค่ะ เราจะขึ้นดอกไม้ดอกที่สามวิธีทำเหมือนกันค่ะ ร้อยลงมานะคะ เม็ดแรกสีชมพูที่วงกลมไว้ค่ะ แล้วก็ใส่สามเม็ดร้อยขึ้นไปค่ะ ร้อยสีขาวแปดเม็ดค่ะ ชมพูสี่เหลืองหนึ่ง เสร็จแล้วก็ใส่ชมพูสาม แล้วก็ร้อยขึ้น วิธีทำทำเหมือนกันทุกดอกเลยค่ะ เราจะทำดอกไม้ทั้งหมดห้าดอกนะคะ ทำห้าดอกเสร็จแล้ว ร้อยสีขาว ตรงกลางให้มันยาวๆขึ้นไปค่ะ ตรงส่วนกลางของสร้อยเราจะร้อยเป็นสีขาวยาวๆมาแบบนี้นะคะ หรือใครจะทำเป็นดอกไม้ทั้งเส้นไปเลยก็ได้นะคะ แล้วก็ขึ้นดอกที่หนึ่งค่ะ ตรงปลายสองด้านเราจะทำเหมือนกันนะคะ ก็คือทำห้าดอกนะคะ วิธีทำดอกไม้ก็เหมือนกับเมื่อกี้เลยนะคะ ทำเหมือนกันทุกดอกเลยค่ะ ดอกที่สองค่ะ ดอกที่สามค่ะ ดอกที่สี่ค่ะ ทำทั้งหมดห้าดอกเหมือนฝั่งตรงข้ามเลยนะคะ ทำดอกไม้แล้วก็มีสีขาวขั้นตรงกลางแปดเม็ดทุกช่องนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ตัว stopper ค่ะ ตามด้วยตะขอก้ามปูนะคะ ใส่ตัว stopper ก่อนนะคะ แล้วก็ร้อยย้อนลงไปที่ตัว stopper กับลูกปัดนะคะ ตะขอก้ามปูเราไม่ร้อยนะคะ ร้อยตัว stopper กับลูกปัดลงไปค่ะ แล้วก็บีบตัว stopper ให้แน่นนะคะ ให้ล็อกเอ็นไว้นะคะ ส่วนเอ็นอันนี้เราอย่าเพิ่งตัดทิ้งนะคะ เราจะร้อยซิกแซกไปมาเก็บเอ็นก่อนนะคะ จะได้ไม่หลุดง่ายนะคะ เสร็จแล้วค่ะ สายคล้องแมสลูกปัด เป็นลายดอกไม้ค่ะ ทำไม่ยากนะคะ อันนี้ทำหลายๆสีไว้ให้ดูนะคะ เผื่อถ้าใครชอบสีอะไรนะคะ ของเด็กก็ทำได้นะคะ เราแค่ทำความยาวให้สั้นลงแค่นั้นเองค่ะ ถ้าใครอยากสอบถามเพิ่มเติมอะไรนะคะ สามารถทักแชท Facebook ไลน์ แอด แล้วก็ YouTube ได้นะคะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ